ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางสมคิดบุญโคกล่าม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2505 สมรสกับร้อยตรีสุพรรณบุญโคกล่าม มีบุตร2 คน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 3 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู1 ระดับ 1 ณ โรงเรียนสว่างวิทยา สำนักงานประถมศึกษาหนองบุญนาค จังหวัดนครราชสีมา ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนสหราชวิทยา เมื่อปีพุทธศักราช 2531 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 38 ปี 8 เดือน ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน ภูมิใจที่ได้เป็นครู
ความรัก
นางอุดมพร อุดมเดช ตำแหน่งพนักงานราชการ เกิดเมื่อวันที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2505 สมรสกับนายศิริวัฒน์ อุดมเดช มีบุตรธิดา2คน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการในตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนสหราชวิทยา เมื่อวันที่ 1 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2542 ปีพุทธศักราช 2547 เปลี่ยนตำแหน่งเป็นพนักงานราชการ ณ โรงเรียนสหราชวิทยา รวมอายุราชการ 23 ปี 10 เดือน ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงาน ภูมิใจที่ได้สั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดี เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กาลเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาเด็กที่รักให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้ไม่เลือนราง ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
ความรู้สึกต่อคุณครูผู้เกษียณอายุทั้งสองท่าน คือคุณครูอุดมพรอุดมเดชหรือคุณครูพระสงฆ์ และคุณครูสมคิดบุญโคกล่ามหรือคุณครูป้าคิดนะคะ สำหรับคุณครูอุดมพรอุดมเดชรับผิดชอบสอนนักเรียนชั้นอนุบาล คุณครูจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเด็กๆมีความเอาใจใส่มีความรักมีความทุ่มเท ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะคะซึ่งผ่านแล้วผ่านเล่าไม่ว่าลูกศิษย์จะกี่รุ่น ก็ยังมีความระลึกถึงคุณครูอยู่เสมอ นะคะมีแบบอย่างที่ดี นะคะให้ลูกศิษย์ได้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ส่วนคุณครูสมคิดบุญโคกล่ามหรือคุณครูป้าคิดนะคะรับผิดชอบสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2คุณครูจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการทำหน้าที่ของคุณครูอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการสอนไม่ว่าจะเป็นงานมอบหมายพิเศษ นะคะ ในทุกครั้งทุกเวลานะคะคุณครูมีความรักความห่วงใยให้กับเด็กๆทำยังไงเด็กๆของคุณครูจะอ่านออกเขียนได้ นะคะคุณครูจะตั้งใจและทุ่มเท ตลอดมา คุณครูทั้งสองท่านจะมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นพี่สาวที่น่ารักของน้องๆในครอบครัวสหราชวิทยาตลอดมา จากการที่ดิฉันมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณครูทั้งสองท่าน เป็นระยะเวลาเกือบ2 ปี คุณครูทั้งสองก็จะมีความรักความเมตตา ให้กับดิฉันเสมอมานะคะ ดูแลเอาใจใส่ ทุกคนดุจดังญาติมิตรของตัวเอง นะคะ มาในวันนี้ ถึงเวลาที่คุณครูจะได้ พักผ่อน นะคะ จากที่เป็นคุณครูออนไซต์มาเป็นระยะเวลานาน แต่ถามว่าเมื่อถึงเวลาได้พักผ่อนแล้ว คุณครูจะพักตามที่พูดหรือไม่ ก็ไม่ใช่นะคะ จากหลังวันที่ 30 กันยายนเป็นต้นไป คุณครูก็จะทำหน้าที่เป็นคุณครูที่ on hand ออนไลน์นะคะ เพราะว่า ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูยังคงมีอยู่ในตัวของคุณครูทั้งสองท่านเสมอ ด้วยเหตุนี้นะคะ เมื่อคุณครูเกษียณอายุราชการไปแล้ว ดิฉันก็ขอให้คุณครูดำรงตน บนเส้นทาง สายที่ 61 อย่างมีความสุข บางครั้งบางทีคุณครูอาจจะคิดถึงครอบครัวสหราชวิทยา ก็สามารถ แวะเวียนมาเยี่ยมเยียน ถามไถ่ข่าวคราว พูดคุยกันได้ตลอดเวลา พวกเรายินดีต้อนรับเสมอนะคะ ส่วนพวกเราเอง พวกเราก็จะให้ความรำลึกระลึกถึง คุณครูทั้งสองท่าน ที่เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า จะตราตรึงอยู่ในจิตใจของพวกเรา ตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง